มาดูอันนี้เหมือนกัน นี่เป็นกีฬาอย่างหนึ่งไหม
อ่า
กระโดด กระโดดเหมือนกัน
เขาบรรจุเปล่าเขาบรรจุในการแข่งขันไหม
ไม่ได้บรรจุในการแข่งขันแต่ว่าเป็นการบรรจุของตำรวจ
อ๋อ
เป็นการไล่ตามผู้ร้ายนะคะที่ซุกยาบ้าค่ะตำรวจเนี่ยถึงขั้นกับกระโดดขึ้นตามรถ3ล้อไปเลยนะคุณผู้ชม
ครับ อืม
เป็นตำรวจนะคะจากกองบังคับการตำรวจน้ำค่ะ เข้าไปจับกุมนายสราวุธนะคะสราวุธเนี่ยอายุ 44 ปีแล้ว ข้อหาจำหน่ายยาเสพติดให้โทษประเภทหนึ่ง ก็คือยาบ้านะเมทแอมเฟตามีนนะคะโดยการมีไว้เพื่อจำหน่าย โดยการกระทำเพื่อการค้าและให้เกิดการแพร่กระจายในกลุ่มประชาชนนะคะจับกุมได้บริเวณเรือขนส่งสินค้าค่ะ ของกลางเนี่ยเป็นยาบ้า 1,780 เม็ดอันนี้ชัดเลยว่า
ครับ
ไม่ได้มีไว้เพื่อเสพ
อ่า
นะไม่ได้มีไว้เพื่อเสพนะ 1,780 เม็ดนะสืบเนื่องจากตำรวจน้ำที่กระบี่เนี่ยมีการนำเรือตรวจการพร้อมกำลังออกตรวจบริเวณท่าเรือนะคะโดยตำรวจสืบทราบว่ามีการลักลอบจำหน่ายยาเสพติดให้แก่กลุ่มเรือต่างๆบริเวณพื้นที่ท่าเรือตำบลปากน้ำอำเภอเมืองกระบี่นะคุณผู้ชมก็เข้าไปตรวจสอบก็มีเรือลำเป้าหมายนะคะจอดเทียบท่าเอาไว้ค่ะ
ครับ ใช่ลำนี้เปล่า <chuckles> ใช่ลำนี้ไหม
คน คน
เออแต่คนวิ่งมาแล้วเนี่ย <chuckles> เออ
ใช่ เรือเนี้ยเอามาจอดเทียบท่าไว้นะคะใกล้กับเรือมารีนาตรงกับการสืบสวนที่เขานัดกันไว้
ครับ อืม ฮะ
ตำรวจก็เลยขอแสดงตัวขอตรวจเนี่ย พอขอแสดงตัวก็
ก็วิ่งหนีเลย
คนละทิศละทาง
อ๋อแล้วกระโดดขึ้นสามล้อ
คนละทิศละทางนะคะจากนั้นก็พบว่ามีนายสราวุธเนี่ยเป็นเด็กเรือพอตรวจสอบแล้วเนี่ยในกระเป๋าสะพายเจอยาบ้าแต่สราวุธเนี่ย
ครับ
ขึ้นมาบนฝั่งละ
อ่า
นี่ภาพวงจรปิดเห็นตอนขึ้นฝั่งละสราวุธก็หนีถูกไหมหนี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 ตำรวจก็วิ่งตามไปขณะนั้นมีรถ3ล้อผ่านมาพอดี กำลังจะขี่ออกจากบริเวณดังกล่าวพอดีนะตำรวจเนี่ยก็เลยขอติดรถ
อ่า
<laughs> ตำรวจขอติดรถพ่วงออกมา
อ่า
ไม่งั้นวิ่งตามสราวุธไม่ทัน
อ๋อที่วิ่งขึ้นรถพ่วงสามล้อนี่ตำรวจเหรอ
ตำรวจ
อ๋อนึกว่าคนร้ายเออแบบช่วยหน่อยช่วยหน่อยช่วยตามให้หน่อยใช่ไหม
คนร้ายไปไหนสักทีหนึ่ง สามล้อกำลังสตาร์ทรถตำรวจก็เลยขอไปด้วยนะคะแล้วก็บอกว่าเนี่ยคนนั้นคนนั้นชี้ตัวไว้แล้วก็สามารถจับกลุ่มตัวสราวุธได้นะคะ
ครับ อ๋อ
ก็เจอในกระเป๋านี่แหละ 1,780 เม็ดนะคะ
ครับ
นายสราวุธเนี่ยมีพฤติกรรมจำหน่ายยาเสพติดจริงตามข้อมูลแล้วก็สุดท้ายยอมรับนะว่ายาบ้าเนี่ยเป็นของตัวเอง
อืม
เจ้าที่ก็เลยแจ้งข้อหาแล้วก็นำตัวส่งพนักงานสอบสวนที่สภ.เมืองกระบี่ดำเนินการตามกฎหมายต่อไปนะคะ
เออ อ๋อที่เห็นรูปนี้นะคือตำรวจบอกพี่ๆช่วยตามให้หน่อยอะไรอย่างนี้นะ
นี่ตำรวจขอซ้อนใช่ ใช่
เออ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 โอ้โห
ใช่ใช่ นี่ค่ะ
จะทันเหรอ
โอ้ย
ทันไหม
หมายถึงสราวุธไม่ทัน
เออ
ตำรวจทันเพราะตำรวจนั่งสามล้อไปไงสราวุธกำลังสองขอโทษนะสองตีนวิ่งอยู่
ตำรวจทัน เออ โอ
แต่ตำรวจ้ก็คือแว้นด้วยสามล้อไง
เออ
นี่ไงเห็นไหมมาละโอ้
โอ้โห
จะไปทันได้ไง
เออตำรวจไทยเก่งนะ ต้องชื่นชมพลเมืองดีด้วยนะ
ค่ะ ค่ะ
พี่สามล้ออ่ะ
ค่ะ
เออก็คือว่าถือว่าเป็นการช่วยงานเจ้าหน้าที่